บ้านจ๊างนักตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลบวกค้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ เป็นพื้นที่ทำงานศิลปะด้านหัตถกรรมการแกะสลักของสลากพื้นบ้านที่ขึ้นชื่อของเมืองเชียงใหม่ คือพ่อครูเพชรวิริยะอายุ 67 ปีครูศิลป์ของแผ่นดินปี 2564 ที่สืบทอดการแกะสลักช้างมาเป็นรุ่นที่ 3 นานมากว่า 40 ปี นำช้างแกะสลักในอิริยาบถต่างๆที่หาชมยากในปัจจุบันที่มีกว่าหลายแสนชิ้นนำมาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์บ้านจ๊างนักให้ผู้สนใจทั้งชาวไทยและต่างประเทศเข้าไปสัมผัสอย่างใกล้ชิด ได้ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ รวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ในด้านหัตถกรรมการแกะสลักไม้ พร้อมถ่ายทอดความรู้กับผู้สนใจเข้าไปเรียนรู้แกะสลักไม้ เพื่อนำไปประกอบอาชีพได้ โดยภายในบริเวณบ้านบรรยากาศร่มรื่นไปด้วยแมกไม้ ประดับไปด้วยประติมากรรมช้างปูนปั้นขนาดเท่าของจริง จัดตั้งแสดงอยู่จำนวนหลายเชือก ทั้งเชือกเล็กและเชือกใหญ่ รวมทั้งช้างในโลกดึกดำบรรพ์อย่างช้างแมมมอธที่สร้างจากจินตนาการและภาพถ่ายชวนให้หลงไหลโดยนักท่องเที่ยวไม่พลาดที่จะเก็บภาพเป็นที่ระลึก บางคนที่เชื่อเรื่องเคล็ดเรื่องของโชคลาภก็จะลอดท้องช้างตามความเชื่อด้วย นอกจากนี้ภายในส่วนจัดแสดงเป็นพิพิธภัณฑ์บริเวณบ้านไม้ชั้น2มีการนำช้างแกะสลักมากมาย ส่วนใหญ่เป็นผลงานเก่าแก่และหายาก รวมทั้งภาพเขียนมาจัดแสดงไว้ในแต่ละห้อง ไม่ว่าจะเป็นช้าง1ตัว 2 ตัว 3 ตัว ไปจนถึงลักษณะท่าทางของช้าง เวลาอยู่รวมกันเป็นโขลง จนเป็นที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นสลากผู้มากฝีมือในการแกะสลักช้างได้เสมือนจริงจนเป็นที่รู้จักและยอมรับอย่างกว้างขวางมาจนถึงทุกวันนี้ โดยช้างแต่ละเชือกที่แกะสลักนั้นจะเน้นเรื่องของโครงสร้างรูปร่าง ผิวหนัง แววตา และอารมณ์ในอิริยาบถต่างๆ ที่เหมือนจริงของช้าง ซึ่งพ่อครูเพชรเคยแกะช้างเชือกขนาดเล็กที่สุดขนาดเพียง 1.5 เซนติเมตรเท่านั้น ปัจจุบันนอกจากการแกะสลักเพื่อการแสดงในพิพิธภัณฑ์แล้ว ยังจำหน่ายเป็นของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยว รวมทั้งรับสั่งทำช้างตามออเดอร์และส่งออกไปขายยังต่างประเทศปัจจุบันได้รับการส่งเสริมจากสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยองค์การมหาชนหรือซาสิทที่ส่งเสริมคุณค่าบุคคลผู้สร้างสรรค์งานศิลปหัตถกรรมที่มีความรู้ความชำนาญมีทักษะฝีมือในเรื่องงานศิลปหัตถกรรมไทยพื้นบ้านอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาดั้งเดิมที่สั่งสมสืบทอดมาจากบรรพบุรุษสะท้อนถึงศาสตร์และศิลป์เชิงช่างในสาขาต่างๆให้ดำรงคงอยู่โดยไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลาเนื่องจากเป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่าเป็นผู้ที่สืบสานและรักษาอัตลักษณ์และภูมิปัญญาด้านงานหัตถกรรมไทย นพนิวัฒน์ไก่เลิกรายงาน จากกรณีเหตุนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดลาดปลาดุก ตำบลบางรักพัฒนา อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ที่เสียชีวิตภายในห้องเรียนคอมพิวเตอร์ โดยครั้งแรกมีการระบุว่าสาเหตุของการเสียชีวิตเกิดจากคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์ระเบิด จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต กระทั่งต่อมาพบว่าเป็นเพื่อนทำปืนลั่นใส่ศีรษะจนเสียชีวิต โดยบรรยากาศล่าสุดในวันนี้ที่หน้าห้องนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ นางสาวปวีณางามสุดผู้เป็นแม่มาติดต่อขอรับศพน้องโชคหรือเด็กชายนพสินงามสุดอายุ 14 ปี นักเรียนชั้นม 3/2 โรงเรียนวัดลาดป่าดกที่เสียชีวิตเพื่อนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดราชประคองธรรมตำบลเสาธงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี โดยทางผู้เป็นแม่เผยว่าขณะนี้ต้องรอดำเนินงานศพของลูกชายให้เสร็จก่อนซึ่งตนเองก็สงสัยว่าเป็นปืนลั่นหรือตั้งใจมายิงซึ่งคำให้การครั้งแรกของมือปืนนั้นตั้งใจจะมายิงเมื่อเปลี่ยนมาเป็นปืนลั่นก็ต้องให้ตำรวจช่วยดูหลักฐานอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นอะไรกันแน่
คืออยากได้ความยุติธรรมที่สุดอะค่ะ บาดแผลมันมีอยู่แล้วว่ามันมาตรงไหน มันโดนตรงไหน มันออกตรงไหน มันลั่น ถ้ามันลั่นจริงอะ มันไม่เผา มันไม่น่าจะเผา
นี่คือข้อสงสัยของคุณแม่ใช่ไหมที่ว่าตกลงมันลั่นหรือว่าตั้งใจมายิง
ใช่ค่ะ เพราะตอนแรกค่ะเห็นว่าคำให้การก็คือตั้งใจนะ ประมาณตั้งใจเลย
ครับ
แต่ทีนี้พอมาเปลี่ยนเป็นว่าปืนลั่นก็คือก็ต้องให้ตำรวจเขา ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ช่วยอีกทีหนึ่งว่าอะไรกันแน่ เพราะว่าความจริงมันก็คือความจริงนะหนู
ติดใจการทำงานของตำรวจไหม
ถามว่าติดใจไหมหนูก็ว่าทุกส่วนเขาทำงานเต็มที่
ส่วนทางด้านนายประเสริฐแก้วมณีผู้เป็นตาเปิดเผยว่าทางครอบครัวมีการประสานทนายความไว้แล้วเพื่อดำเนินคดีกับคู่กรณีทางกฎหมายให้ถึงที่สุด สนชัยคล้ายแก้วรายงาน วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมกับคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 48 จังหวัดจันทบุรีตำบลพลวงอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี โดยมีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจคณะครูอาจารย์คณะกรรมการสถานศึกษาร่วมให้การต้อนรับและรายงานผลการดำเนินงานของโรงเรียน โอกาสนี้องคมนตรีพร้อมกับคณะได้พบปะเยี่ยมนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 48 และครูอาจารย์โดยให้กำลังใจส่งเสริมการเรียนการสอนที่สร้างผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่มีการพัฒนาดีขึ้นมีความสุขและมุ่งมั่นทำดีชื่นชมการปฏิญาณตนของนักเรียนที่เทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ พร้อมทั้งเยี่ยมชมผลงานทักษะฝีมือนักเรียนที่สอนให้นักเรียนสามารถนำไปประกอบอาชีพได้หลังจากจบการศึกษาสำหรับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 48 จังหวัดจันทบุรีมีนักเรียนจำนวน 622 คนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 57 คนผลงานของนักเรียนมีทั้งด้านวิชาการด้านกีฬาด้านอาชีพด้านคุณธรรมจริยธรรมที่ส่งผลการดำเนินงานที่ดีของเยาวชนไทยต่อไปในอนาคต จรัญ บรรยงเสนา รายงาน นายพรพิรมอุระแสงผอ.ศูนย์ป่าไม้มุกดาหารพร้อมด้วยนายสมบูรณ์ศรีธราหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ 4 เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าตรวจสอบอายัดไม้ชิงชันและไม้ประดู่ซึ่งเป็นไม้ห่วงห้ามจำนวน 29 ท่อนซึ่งบรรทุกมากับบริษัทขนส่งเอกชนตั้งอยู่ตำบลศรีบุญเรืองอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร หลังจากได้รับการร้องเรียนว่าที่บริษัทขนส่งเอกชนดังกล่าวมีไม้ห่วงห้ามที่ส่งมาจากจังหวัดลำปางมีทั้งไม้ท่อนใหญ่และไม้ท่อนเล็กเป็นจำนวนมาก โดยนายสมบูรณ์ศรีธราหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ 4 เปิดเผยว่าไม้ดังกล่าวนั้นมาจากจังหวัดลำปางปลายทางมุกดาหารชาวบ้านแจ้งเข้ามาให้ตรวจสอบจึงอายัดไม้ไว้ก่อนและให้โอกาสผู้ที่ครอบครองไม้มาพิสูจน์ว่าได้ไม้มาโดยชอบหรือไม่ซึ่งหากไม่มาติดต่อก็จะอายัดไม้ทั้งหมดไว้ ไก่สมุทรนามโปไซรายงาน ดร.พระมหาติงมหิสโรวัดป่าพิมลมังคลารามและนายสราวุธทรงโฉมนายอำเภออุทุมพรพิสัยที่ปรึกษากิตติมศักดิ์มูลนิธิบุญพระศาสนาสงเคราะห์เป็นประธานเตรียมสถานที่ก่อสร้างอาคารเรียนโรงเรียนบ้านโนนแดงโนนม่วงตำบลทุ่งชัยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีหลายภาคส่วนเข้าร่วมงานและร่วมกันพัฒนาตัดต้นไม้เพื่อปรับพื้นที่เตรียมทำการก่อสร้างอาคารเรียน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิบุญพระศาสนาสงเคราะห์และบริษัท PJ Construction จำกัดโดยมีกำหนดการเลิกมงคลเสาเข็มในวันที่ 15 ตุลาคมนี้และพิธีวางศิลาฤกษ์ในวันที่ 28 ธันวาคม โดยอาคารหลังนี้เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก 2 ชั้นมีห้องเรียนจำนวน 12 ห้องใช้งบประมาณจำนวนทั้งสิ้น 20 ล้านบาททั้งนี้เพื่อให้นักเรียนบ้านโนนแดงโนนม่วงได้มีอาคารเรียนที่มีมาตรฐานมั่นคงถาวรต่อไป บุญทันทุศรีวันรายงาน